ขอความเจริญในพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน เริ่มต้นปีนี้ปี มะเมีย ม้าหรืออาชา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก่อนจะพูดถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อยากจะขอทบทวนปีกลายเสียก่อนว่าอาตมาภาพให้ข้อคิดอย่างไร ทวนทวนกัน ทบทวน เอาสิ่งที่ทวนมาทบกัน ปีกลายนี้ให้ข้อคิดประสิทธิ์ประสาทพรว่าดังนี้ว่า เจริญสุขสวัสดีมายังน้องพี่ทุกท่วนหน้า มาโรงงูใหญ่จำต้องใครคลา สิบสอง ปีหน้าจึงมาพบกัน มาโรงงูใหญ่จำไกลแล้วหนา มาเสงก็มารับใช้เรานั่น นี่ก็รับใช้มาหนึ่งปีแล้ว จะงูอะไรก็ไม่สำคัญ อย่าไปแย่มันอยู่กันดีๆ ถ้างูไม่โกรธงูก็ไม่กัด ชีวิตของสัตว์มันเป็นเช่นนี้ จะพูดกับใครรักษาไมตรีไม่รู้ไม่ชี้เรื่องที่ไม่ควร อาตมาภาพนะเตือนมาตั้งแต่ต้นปีกลาย จนถึงปลายปีแล้ว ว่าจะพูดกับใครรักษาไมตรีไม่รู้ไม่ชี้เรื่องที่ไม่ควร ไม่ควรพูดนี่ไม่ควรแก่ตัวเรา ความชั่วของใครอย่าไปพลธนา จะพูดจะจาอย่าพาให้ปวน ใส่ร้ายป้ายสีพาทียียวน หรือพูดก่อกวนไม่ควรกระทำ ก็เตือนกัน เดี๋ยวนี้ก็ยังไม่สาย ถ้าคิดได้ก็ยังไม่สาย คนล้มอย่าข้าม พูดหยามลามรุก หรือยามเขาทุกข์อย่ายุกขย่ำ อย่าซ้ำเติมใครในยามระกำ มีเมตตาธรรมประจำหัวใจ อย่าไปทำ นะ คนร้ายมากฤทธิ์เหมือนพิษจงอาง ถ้าเราโฉงฉางเขาไม่เอาไว้ ไม่ใช่เรื่องของเราช่างเขาปะไร รับรองปลอดภัยจำไว้เถิดเกลอ อันหนึ่งขอกล่าวอย่าริเจ้าชู้เป็นเท่าหัวงูฟู่ยามเมียเผลอ หานางบางเงาเอามาบำเรอ ถ้าเมียตามเจอหัวงูกระจาย จะพาลูกเสียจะพาเมียเศร้า ความสุขของเจ้านั้นเล่าสลายครอบครัวแพลงพลัดกระจัดกระจาย สุดท้ายก็ตายด้วยความช้ำตรม ผู้ชายเจ้าชู้จงรู้เถิดหนอว่าเป็นผู้ก่อซึ่งความขื่นขมลูกเต้าเหล่าหลานก็พาระทม ดูข่าวสังคม มีถมตำตา นี่ได้กล่าวไว้เช่นนี้มาเสงปีที่แล้วมาเสงปีนี้ เลขดีห้าหกตัวเลขนี้ตกพุทธคุณคาถา ท่องอิติปิโสภควาจบบทแล้วหนาห้าสิบหกพอดีปีกลายให้สวดมนต์กันอิติปิโสเยอะๆให้สวดมนต์ไม่ใช่ให้กลดา ห้าสิบหกพอดีอันว่าเลขหกอย่าตกใจเล่ากระดกเป็นเก้ากันได้น้องพี่ถ้าเขียนเป็นเลขอาหรับิกก็หกก็กระดกเป็นเก้า ก้าวหน้าก้าวนำก้าวล้ำนั่นดีก้าวสู่วิถีแห่งมัชฌิมา ก้าวยาวต้องมั่นก้าวสั้นเพื่อหยุดอันก้าวสะดุดอย่าผุดเลยหนา ถ้าโอกาสดีอย่ารอรีราก้าวกระโดดคว้าโอกาสมาครอง ก้าวไปพร้อมกันมั่นสามัคคีเพราะไทยเรานี้เป็นพี่เป็นน้องทุกคนตระหนักในหลักปรองดองเราจักเรืองรองเมืองทองเมืองไทย ถ้ากลับไปทบทวนหวนคิดสมัยอาตมาว่า ทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นใครผิดทำผิดไม่ต้องให้เขามาจับผิดเราปรับปรุงตัวแล้วรับรองว่างูปีมะเสงจะไม่เป็นอันตรายต่อเรา